เดี๋ยวเราค่อยกลับมาดูนะ เดี๋ยวจะพาไป ดูสวนข้างล่างก่อน โอเค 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 เราค่อยย่องไปนะ What? อันนี้สวนนะ อืม อันนี้จะเป็นถั่วฝักยาวนะทุกคน ถั่วฝักยาว นี่ เห็นไหม ส่วนอันนี้จะเป็นฟักทอง เนี่ย นี่ แล้วก็ ฟักทอง หนึ่งแป้งจะประมาณนี้นะคะ ปางไม่รู้ว่าอะไรมันกินไปอ่ะทุกคนเนี่ย มันแหว่งแหว่งไปเนาะ ของเจียไต่นะทุกคน บรรยากาศตอนเย็นที่นี่คือแบบ อากาศดีมากนะ ส่วนแปลงนี้นะคะ ปางปลูกเป็นกะเพราแดงทุกคน ไม่รู้ว่ามันขึ้นหรือยัง นี่ กะเพราแดงของเจียไตเหมือนกันนะทุกคน มันชอบแดดจัดนะ ปางก็เลยหว่านแม่งกลางแดดเลยทุกคน นี่มันขึ้นแล้ว นี่ปางจะให้ดู ขึ้นแล้วนะคะทุกคน เนี่ยไอ้ที่ปางเอาอันนี้มาบังไว้คือ เพื่อที่จะไม่ให้แดดมันโดนโดยตรงนะ ปางก็หวังว่ามันจะขึ้นทุกเม็ดนะทุกคนเนี่ย ขึ้นเยอะอยู่ เห็นไหม มันก็แบบพอจะได้กินอยู่นะ อันนี้ก็จะเป็น ถั่วฝักยาวเหมือนกันนะ อันนี้คือแบบแมลงมันกินใบไปหมดแล้วทุกคนปังไม่รู้ว่าแมลงหรือว่านกกันแน่ที่มันจิก อันนี้จะเป็นเรดิชนะคะ ปังปลูกเพราะว่าชอบกินเหมือนกัน นี่ มันเป็นพันธุ์ผักของที่นี่นะคะ ปังลองปลูกดูเฉยๆ เพราะว่าไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะขึ้นหรือเปล่า แต่มันขึ้นง่ายอยู่นะ ปังหว่านแบบหว่านไปเลยนะทุกคนไหม เดี๋ยวพอต้นใบใบจริงมันขึ้นใช่ไหม ปังจะบอกว่ามันกินได้นะทุกคนอร่อยด้วย ใบมันอร่อยมากเลย เนี่ยปังปลูกหนึ่งแปลงก็คือหว่านหมดซองเลย แล้วก็มีบวบเหลี่ยม แต่ว่ามันยังไม่ขึ้นเลยนะบวบเหลี่ยม มีคนบอกว่ามันขึ้นช้านะคะ ให้รอมันหน่อย แล้วก็รดน้ำแบบปกติเลย เนี่ยแปลงข้างล่างก็จะประมาณเนี่ยสามแปลง แปลงนี้จะเป็นแปลง เอ่อถั่วฝักยาว แล้วก็จะเป็น ฟักทองนะคะ จะเป็นฟักทองคางคกของปางด้วยนะคะ แล้วก็เป็นฟักทองที่พี่ไม้ให้มาด้วยนะคะ แล้วก็จะเป็นแปลงกะเพราแดงปางหว่านไปเลยหนึ่งแปลงเต็มๆ เพราะว่าปาง ชอบกินกะเพรานะคะ แล้วก็เป็นกะเพราที่พี่ไม้ให้มาด้วยเนาะ ของปางมันจะเป็นกะเพราปกติ แต่ว่ากะเพราแดงอ่ะปางชอบกินเพราะกลิ่นมันหอมนะเนี่ย คือ ต้นเนี้ยคือแบบมันสวยกว่าทุกอันเลยนะทุกคนใช่ไหมต้นมันโตแล้วมันก็แบบชอบแสงมากใช่ไหม ต้นมันโคตรจะสมบูรณ์เลยนะ อืมมากเพราะว่ายังจัดบ้านเคลียร์บ้านไม่เสร็จนะ แล้วก็เสียงค่อนข้างแหบเพราะว่าไม่สบายนะทุกคน อากาศดีมากที่นี่ แล้วรู้สึกว่า ปอดมันแบบปลดโปร่งนะเพราะว่ามันได้รับอากาศที่บริสุทธิ์นะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาตอนเย็นของที่นี่นะคะ ปางก็มา รดน้ำต้นไม้รดน้ำผัก แล้วแบบโมโหไก่เพราะว่ามันทำแปลงปางพังนะเดี๋ยวจะให้ดูจะให้ดูผลงานมัน มันทำแปลงปางพังแล้วแบบโมโหมาก เพราะว่า ปางปลูกแล้วแบบตั้งใจปลูกแบบไก่มันเขี่ยสองรอบอะทุกคนโคตรโมโหเลย ตรงแปลงข้างบนนะ ปางจะปลูกเป็นฟักทอง แล้วก็มีพริก แล้วก็มีกวางตุ้งที่มันต้นใหญ่ที่มันไม่ใช่ฮ่องเต้นะแต่มันต้นใหญ่กว่าแบบต้นแบบรีบๆอะทุกคน เดี๋ยวจะให้ดูนะ อันนี้สามีปางเป็นคนปลูกนะทุกคน นี่ ฟักทองปางชอบกินมากเลย ถ้าได้เยอะๆก็จะดีเนาะ เพราะว่ามันขายได้นะ นี่ อันนี้คือใบจริงออกแล้วแม่ใบจริงประมาณเนี้ย ที่ปางต้องเอาไม้มากั้นไว้ตรงเนี้ย คือตอนแรกอะ หลานอะมันเหยียบมันไม่รู้ว่าปางปลูกผัก แล้วทีนี้มันเป็นทางเดินลงไปข้างล่างพอดี แล้วคนมันชอบเดินอะทุกคน ปางเลยเอาไม้มาเสียบซะ เออ ให้เขารู้ว่าเราปลูกผักเนาะ นี่อันนี้คือแบบใบจริงเยอะ เอ้ใบจริงใหญ่นะ ปางจะให้ดูนี่ เบลเลอร์เลยทุกคนเห็นไหม อันนี้จะเป็นพริกนะ อันนี้สามีปางหว่านเหมือนกันเนี่ย หว่านไปเลยแล้วมันก็ขึ้นมาของมันเอง ตรงนี้มันจะเป็นแดดล่ำไรนะทุกคน ปางก็จะปลูกกวางตุ้งไปด้วยเห็นไหมกวางตุ้งคือใบจริงออกแล้วนะ ขออภัยในการพูดแล้วหอบหายใจนะทุกคนเพราะว่าปางไม่สบายนะ ตรงแดดล่ำไรปางสังเกตว่าแมงอะไรมันไม่ค่อยเจาะเห็นไหมมันแบบไม่ค่อยเจาะมันสวยเลยแหละ แต่ไม่รู้ว่าน้องจะรอดหรือเปล่านะ กวางตุ้งเอาไปต้มจับฉ่ายอร่อยเลย แล้วก็ นี่ทุกคนผลงานเห็นไหมที่มันแหว่งแหว่งว้าวๆเนี่ยคือไก่มันเขี่ยทั้งนั้นเลย เขี่ยแบบขี้เหร่มากแล้วแบบสดๆร้อนๆเลยปังไม่รู้ว่าจะทำยังไงดีเพราะว่าต้นมันยังไม่ได้สูงมากปังไม่กล้าแปะกลัวมันไม่รอดนะ อันนี้เป็นกวางตุ้งธรรมดาที่แบบรีบๆอะทุกคนเนี่ย ปังปลูก เห็นไหม มันเขี่ยซะแบบเละเลยทุกคนเห็นไหม ต้นมันกำลังโตกำลังสวยเลยนะ ให้ต้นมันโตกว่านี้ปังก็จะเอาปุ๋ยมาหว่านนะคะทุกคนให้มันโตกว่านี้ อ่ะดูไปทีละแปลงกันก็แล้วกันนะ โอ้ยปังแบบไม่ไหวจริงๆนะไม่สบาย อันนี้จะเป็นผักบุ้งจะมีสามแถวหนึ่งสองสามเนี่ยทุกคนดู ปังจะบอกว่าผักบุ้งปีนี้หลองแหลงมากแต่ว่า ขนาดมันหลองแหลงไก่มันยังจะจิกของปังอีกอะทุกคนดู อ่ะ สิบกว่าวันแล้วได้แค่เนี้ยต้นแค่เนี้ย หลองแหลงมาก แล้วทีเนี้ยไก่มันยังจะเขี่ยอีกอยู่เนี่ยต้องร่องน้ำปังก็หวานไว้นะเพราะว่ามัน ชอบน้ำเนาะผักบุ้ง อ่ะประมาณนี้เนาะแปลงนี้ผสมกันคือจะเป็น ผักบุ้งกับกวางตุ้งนะคะ หันมาอีกคือ ตรงเนี้ยมันจะโดนแดด แต่ต้นมันไม่ค่อยโต ปังจะบอกว่า อันเนี้ยหวานก่อนแปลงนั้นอีกนะเนี่ย หวานก่อนแปลงนั้นแล้วคือแปลงนั้นคือสวยมากอันนี้คือเหมือนกันเลยกวางตุ้งคล้ายๆฮ่องเต้แต่มันไม่ใช่ฮ่องเต้ อ่าปังจะเรียกว่ากวางตุ้งก้านใหญ่ก็แล้วกันเนาะเนี่ยเห็นไหม ต้นมัน แบบมันไม่สวยทุกคนต้นมันหลองแหลงมากเลย อันนี้คือปลูกลองเฉยๆที่ปังปลูก เอ่อแบบเดียวกันแล้วก็ปลูกเยอะๆคือลองดูนะคะว่ามันชอบแบบไหนเพราะว่าปีหน้าเราจะได้รู้เนาะเวลาเราปลูก เนี่ยคือมันต้นเล็กแล้วก็มีแมงเจาะเยอะกว่าแปลงนั้นมากเห็นไหมปังจะให้ดูดีๆ เห็นไหม อันนี้มันโดนแดดจัดนะปังปังเชื่อว่าผักกวางตุ้งมันชอบแดดแบบล่ำไรเนาะแปลงนั้นก็เป็นกวางตุ้งที่แบบ เอ่ออยู่ในแดดล่ำไรเนาะมันก็เลยต้นสวยหน่อยอันนี้จะเป็นผักบุ้งนา ผักหรือว่าผักบุ้งแก้วเนาะมันไม่ค่อยขึ้นเท่าไหร่อะทุกคน มันขึ้นแต่ว่ามัน นิดเดียวอะมันจะตายแหล่ไม่ตายแหล่ไม่หนึ่งสองสามขึ้นสามต้นเอง อันนี้คืออะไร หญ้า ปังไม่ค่อยมีเวลามาแบบ ทำลายวัชพืชเพราะว่าอะไรดูลูกด้วยนะคะ มันไม่ค่อยขึ้นแต่ก็จะปล่อยมันเนี่ยนี่คือจะตายเหล่ไม่ตายเหล่ เดี๋ยวดูแปลงเล็กก่อน อันนี้จะเป็น ฟักทองนะที่ปางปลูกแปลงแรกๆเลยเห็นไหมใบจริงมันใหญ่มาก ใบจริงมันใหญ่มากนะทุกคนเนี่ยจะได้รอดกินไหมเนาะเนี่ย อันนี้กำลังออกใบจริง ปังจะบอกว่านี่มันคือแอปเปิลบ้านนะทุกคน แอปเปิลเขียว แอปเปิลบ้านคืออร่อยมาก แบบนี้หาซื้อไม่ได้ที่บาซ่านะ ที่บ้านอร่อยสุดละ อันนี้จะเป็นแปลงนี้จะเป็นคะน้ากับผักชีนะคะ ทุกคน ผักชีปลูกแค่แถวเดียวเพราะว่ามันไม่ได้จำเป็นอะไรขนาดนั้น แต่ว่ามันต้องใช้กับพวกแกงเนาะ มันใช้ไม่เยอะแต่มันจำเป็นในกับข้าวเนี่ยเห็นไหม นี่ทุกคนออกแล้ว ไม่จริงออกแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวขอดมความหอมหน่อย อืมหอมมากทุกคน เดี๋ยวเจอกันในลาบเนาะ นี่อันนี้จะเป็นผักคะน้านะ ปางหวานหนึ่งแปลง และคือแบบไก่มันทำไปแล้วเกือบครึ่งแปลงนะ ทีนี้ปางจะเอาอะไรกินเนาะทุกคนเนี่ยเห็นไหมคะน้าใบจริงกำลังเริ่มออกนะ นี่เห็นไหมคะน้าที่เออร์บิวที่ปางปลูกสวยมากเลยทุกคน แบบตัดกินไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันก็สวยของมันเอง <laughs> นี่มาเดินรอยไก่เขี่ยแบบไก่คือแบบสุดยอดมาก โมโหมาก พูดแล้วเหนื่อยใจ อืม ปังจะเอาไปอัปเดตใน YouTube ให้พี่ๆเขาชมนะคะว่าปังปลูกอะไรบ้างเห็นไหมคะน้าสวยอยู่นะไม่ค่อยมีแมงเจาะ แต่ว่ามันเสียตรงไก่มันมาเขี่ยนี่เห็นไหม เป็นวงๆเลย เนี่ย เดี๋ยวไม่เป็นไร เดี๋ยวก็ค่อยดูเอา ประมาณนี้นะคะ นี่สวนจะประมาณนี้ เพราะว่าปังไม่ได้ปลูกเยอะมาก เพราะว่าไม่ค่อยมีเม็ดผักนะคะ คะน้าปังอยากดูว่าคะน้ามันคือคะน้าพันธุ์อะไร คะน้ายอด อันนี้คือคะน้ายอดนะคะทุกคน โอเคเขาว่าต้นอวบใบใหญ่แล้วก็ใบแหลม มันทรงประมาณนี้เลยที่ปังปลูกที่เออร์บิวอะทุกคน เนี่ย อืม เดี๋ยวก็ค่อยบำรุงไปเนาะ ขนาดนี้ก็น่าจะได้กินเยอะอยู่ เพราะว่าที่เออร์บิวปังปลูกยังกินไม่หวัดไม่ไหวเลยนะ แปลงเล็กๆ ปังจะบอกว่าปังได้อ่านทุกคอมเมนต์นะ แล้วก็ขอบคุณพี่ๆที่ให้กำลังใจปังมานะคะ แล้วก็จะอัปเดตให้ชมเรื่อยๆนะคะ บ้านที่อยู่ตอนนี้ก็จะเป็นบ้านของพ่อปู่แม่ย่าเหมือนเดิมเนาะ แล้วบ้านปางเนี่ยยังสร้างไม่เสร็จนะ เขาบอกว่าเขาจะสร้างให้ก็รอดูนะทุกคน ประมาณนี้ แล้วพูดอะไรไม่ได้นะคะ เพราะว่าเราไม่ได้มีสิทธิ์มีเสียงอะไรในบ้านหลังนี้เนาะ เราเป็นแค่สะใภ้คนหนึ่งนะคะ แล้วก็ขอบคุณพี่ๆที่เอ็นดูปางก็จะพยายามอัปเดต แล้วก็ให้ชมคลิปวิดีโอเรื่อยๆนะคะ ในชีวิตต่างแดนในอิรักเนาะทุกคน ก็คือ เอ่อ อยากทำมากแล้วก็ขอบคุณพี่ๆที่รับชมแล้วก็รอปางมาโดยตลอดนะคะ เนี่ยที่บ้านนี้มันคือบรรยากาศจะดีมากแล้วลูกปางเขาก็ชอบที่นี่มากนะคะเนี่ยข้างหลังปางเนี่ยตรงนี้มันจะเป็นต้นองุ่นนะเดี๋ยวปางจะให้ดูชัดๆนะคะทุกคน คือ มันเริ่มติดผลเล็กๆแล้วนะคะเนี่ยเห็นไหม มันเริ่มติดผลแล้วปางไม่อยากไปจับมันแรงนะแต่มันร่วงหมด มันจะเป็นองุ่นสีม่วงนะทุกคน นี่ ปางจะบอกว่าตรงหลังบ้านปางมันจะเป็นองุ่นเขียวแต่ไม่เคยได้ทานเลยเพราะว่ามัน แดดมันแรงแล้วมันก็ตายก่อนนะคะ นี่แล้วอันนี้ก็จะเป็นดอก ดอกทับทิมนะคะเป็นทับทิมบ้านธรรมดาแต่อร่อยมากมันจะมีแบบเปรี้ยวมากกับหวานนะ เออ นี่ดอกมันร่วงเต็มผักเต็มแปลงผักปางเลย อันนี้เขาทำที่นั่งนะแล้วก็ไม่ได้เก็บไปกัน แต่ปางจะให้ดูนะแล้วปางก็จะล็อกประตูด้วยเพราะว่าไก่มันชอบเข้ามา ตลอดเลยจะบอก อันนี้ อันนี้หวานโหระพาไป แล้วก็อันนี้มันจะเป็น มันมันมีกะเพราติดมาปังเลยไม่กล้าถอนนะแม่กะเพรา แล้วก็อันนี้มีคะน้าคะน้านี่โดนแดดแบบจังๆเลยนะแล้วก็ อันนี้ปังไม่แน่ใจว่ามันคือมะเขือหรือเปล่ามะเขือเปราะอันนี้มะเขือเปราะที่พี่ไม้ให้ปังมา อันนั้นจะเป็นพริกกับ มะละกอติดแค่ต้นเดียวนะคะ หน้าบ้านปังก็จะมีเอคานองุ่นเนี่ยเห็นไหมมันมันติดมันติดลูกแล้วนะทุกคน อันนี้จะเป็นต้นแอปริคอตนะคะแอปริคอตหนึ่งสองสามหมดเลย มีวิวเครื่องบินผ่านหน้าบ้านด้วยนะทุกคน นี่วิวหน้าบ้านปังว่ามันโอเคเลยนะทุกคนมันติดกับภูเขาแล้วก็ อันนี้จะเป็นองุ่นเขียวแต่จะบอกว่าไม่เคยได้กินเลยเนี่ยคานองุ่นเขียว นี่ปางมาอัปเดตให้ชมประมาณเท่านี้นะคะทุกคนเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าค่ะ